สวัสดีเหล่าแฮมสเตอร์และผู้ที่สนใจด้านการเงินทั้งหลาย หลายคนอาจเคยได้ยินว่าในการที่จะเพิ่มพูนความมั่งคั่งนั้น เราต้องมีพอร์ตการลงทุนเจ๋งๆ แต่ว่าจะทำยังไงให้ได้แบบนั้นจริงๆ และเปล่าเลย ผมไม่ได้พูดถึงกระเป๋าเอกสารหนังสำหรับใส่กระดาษนะ มันคือการผสมผสานการลงทุนที่เพิ่มพูนทรัพย์สมบัติของเราได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียความมั่งคั่งในขณะที่เราสำรวจดินแดนที่ไม่รู้จัก มาฟังผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำสำเร็จแล้วกันเถอะ นี่คือคลิปที่ผมคัดเลือกมาสำหรับคุณในวันนี้ คุณกำลังลงทุนที่ไหนตอนนี้ 70% ในอสังหาริมทรัพย์
70% real estate,
20% ในหุ้น 10% ในเงินสดสำรองเพื่อรอซื้อ
20% stocks, 10%
เข้าแล้วหุ้นล่ะกองทุนดัชนีหรือ 70% ในหุ้น
cash reserves waiting to buy. And stocks, index funds or 70% stocks,
15% ใน ETF 15% ในสกุลเงินดิจิทัลเปอร์เซ็นต์ของคริปโตของคุณเมื่อเทียบกับสิ่งอื่นๆ
15% ETF, 15% crypto. What's your crypto total in relation to everything else?
คือเท่าไหร่ประมาณ 2% ไหมใช่ 2% ใช่
Like what percentage? It's got to be like 2%.
สำหรับอสังหาริมทรัพย์ 70% นั้น
Yeah, 2%. Yeah. So of the 70% real estate, how much of that is rental versus business versus primary?
แบ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเท่าไหร่ เทียบกับธุรกิจและเทียบกับการใช้เป็นที่อยู่หลักเกือบทั้งหมดเพื่อปล่อยเช่า
Almost all of it's rental.
อ๋อดีเลยแล้วที่อยู่หลักของคุณล่ะ
Oh, good. Yeah. What about your primary?
คุณเป็นเจ้าของไหมบ้านของฉันใช่ไหมใช่
Do you own that? My personal? Yeah. I
ฉันผ่อนบ้านอยู่น่ะ
mortgage on it, yeah.
ว้าว นี่สิที่ฉันเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด ผมชอบลงทุนในหุ้นและคริปโต แต่อสังหาริมทรัพย์นี่แหละที่ทำให้ผมสนใจจริงๆ เพื่อนบ้านของผมเพิ่งบอกว่าเขาอยากจะย้ายออก บางทีผมควรเสนอตัวซื้อบ้านเขาก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ แน่นอนว่าการลงทุนคือการสร้างและเพิ่มพูนเงินของคุณ แต่การมีกลยุทธ์เกี่ยวกับช่วงเวลาและเป้าหมายนั้นก็มีความสำคัญอย่างมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำให้ลองศึกษาข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินคนอื่นๆ วิธี ที่มีประสิทธิภาพ
What's the most effective way of making $1 million?
ที่สุดในการทำเงิน 1 ล้านดอลลาร์คืออะไรขึ้นอยู่กับชุดทักษะ
Depends on your skill set and the time on it.
ของคุณและระยะเวลา
Because if you want to do it effectively over 30 years, it's going to be a lot less hassle, a lot easier than trying to do it in 5 years.
เพราะถ้าคุณอยากทำอย่างมีประสิทธิภาพในระยะ เวลา 30 ปีมันจะยุ่ง ยากน้อยกว่ามาก ง่ายกว่าพยายามทำ ใน 5 ปีมากหนึ่งในคลิปที่โด่งดัง
One of my most viral clips on social media, I was talking to a kid.
ที่สุดของผมบนโซเชียล มีเดีย ผมกำลัง คุยกับเด็กคนหนึ่ง
He called into the Ramsey Show.
เขาโทรเข้ามาในรายการ Ramsey Show เขาอายุ
He's 19. Said, how do I turn $100,000 into $1 million
19 เขาถามผมว่าทำไมคุณต้องการทำ เงิน 900,000 จากเงินลงทุนแค่
by the time I'm 25? I said, why are you trying to make 900 grand on your money in 5 or 6 years?
ใน 5 หรือ 6 ปีเขาตอบว่า ผมไม่รู้ มันก็แค่คำถาม มันไม่มีเป้า
He said, I don't know.
หมายจริงอยู่เบื้องหลังเลย
It's just a question.
มันมาจากความกลัวเขาแค่บอกว่าผมต้องการ
There was no real goal behind it. It was out of fear. He just said, I need money now while I'm young because I'm scared I'm going to end up like my parents or retire broke and do something I hate.
เงินตอนนี้ในขณะที่ ผมยังเด็กเพราะ ผมกลัวว่าจะลงเอย เหมือน พ่อแม่ของผมเกษียณโดย ไม่มีเงินหรือทำงานที่ผม ไม่ชอบเมื่อต้องตอบ
When it comes to that question, you've got to look at your motive behind it
คำถามนั้นคุณต้องดูถึงจุดประสงค์เบื้องหลังและความเร่งด่วนที่อยู่
and the urgency behind it.
เบื้องหลังและสำหรับ
And so for me, the way I actually did it, it took 9 years.
ผมที่ผมทำจริงๆใช้ เวลาถึง 9 ปีผมลงทุนในบริษัท 401k ของผม
I invested in my company 401k, 15%.
15% ผมไม่มีหนี้พร้อมเงินฉุกเฉิน
I was debt-free with an emergency fund.
นอกจากนั้นผม ได้ซื้อบ้านที่ดีใน ราคาที่สมเหตุสมผล
Beyond that, I got a reasonable house,
ผ่อนไม่เยอะ และ ชำระหนี้อย่างรวดเร็ว
small mortgage, paid it off aggressively.
บ้านหลังนั้นมี มูลค่าเพิ่ม
That house appreciated in value, rolled that into the next house, kept investing 15%, and that's all I've done.
ขึ้นผมก็ ย้ายมาซื้อบ้านใหม่ และยังคงลงทุน 15% และนั่นคือทั้งหมดที่ผมทำ พวกเขาบอกว่าอัจฉริยะคือความเรียบง่าย การหาเงินไม่ได้เกี่ยวกับแค่ตัวเงิน แต่มันคือการตั้งเป้าหมายและมุ่งไปให้ถึงเป้าหมาย เพื่อนๆ นี่คือพลังวิเศษของปัญญาที่แท้จริง ผมหวังว่าในคลิปวันนี้จะทำให้คุณประทับใจ ตอนนี้ผมขอตัวไปทานชีสรสถั่วก่อนที่จะไปหาคลิปเจ๋งๆมาให้กับคุณ และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสุดหนึ่งเดียว บ๊ายบาย พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดี CEO ที่รักและเพื่อนๆแฮมสเตอร์ คลิปวันนี้อาจทำให้คุณตั้งคำถามทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับความมั่งคั่ง คุณคิดว่ามีกลิ่นพอที่จะเป็น top 1% หรือเปล่า หรือว่าคุณมีความสามารถในการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ เอาล่ะ ตั้งแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ไปจนถึงวงล้ออสังหาริมทรัพย์ที่แสนวุ่นวาย ผมมาที่นี่เพื่อเปิดเผยความลับ มาร่วมกันหมุนวงล้อกัน เคยสงสัยไหมว่าต้องใช้อะไรบ้างในการไต่ไปถึงระดับบนสุด 1% เฉลยนะ น้อยกว่าที่คุณคิดมาก คุณอาจจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ อยากรู้ไหม มาชมคลิปและเจาะลึกถึงรายละเอียดกันเลย คุณ รู้ไหมว่าต้องมี
You know how much money you have to make in order to be in the top 1%
เงินเท่าไหร่ถึงจะอยู่ใน 1% ของคน ที่มีรายได้สูงสุดในโลกโอ้ในระดับ โลกเหรอใช่ๆ
in worldwide terms?
ตัวเลขมันน้อย
Oh, worldwide terms, it's a lower number.
กว่า 53,000 ดอลลาร์ต่อปีหรอ 32,000 ถ้าคุณทำ
32,000 a year?
เงิน 32,000 ดอลลาร์ต่อปีคุณก็อยู่ใน
It's 32. You make $32,000 a year, you're in the top 1%.
1% ของผู้มีราย ได้สูงสุดแล้วใช่ เอา เป็นว่าคุณมีชีวิตที่มีความหมาย
Let's say you can have a meaningful life by adopting responsibility, but it's a heavy load.
ได้โดยการมีความรับผิด ชอบแต่ก็เป็นภาระที่ หนักคุณต้องตื่นตัวและมี
You've got to be awake and alert and on your feet
สติอยู่เสมอพร้อมที่จะ ก้าวไปข้างหน้าเผชิญกับสิ่งที่ยาก
and moving towards something difficult.
ลำบากคุณต้องมีการควบคุม
You have to have some self-control, and you have to sacrifice in the present so that the future is better.
ตนเองบ้างคุณต้องยอมสละบางอย่างใน ปัจจุบันเพื่อให้ อนาคตดีขึ้น มันซับซ้อน
It's complex.
คุณต้องบูรณาการหลายอย่างเข้าด้วยกัน
You have to integrate a lot.
และเมื่อคุณรับ
And when you take on some responsibility, your life has meaning.
ผิดชอบชีวิตของคุณ ก็จะมีความหมายคิดว่าฉันต้องการชีวิตที่
Like, I want a meaningful life.
มีความหมายก็
It's like maybe you do,
แบบว่าอาจจะเหมาะกับคุณ ถ้า คุณเต็มใจที่จะรับผิดชอบ
if you're willing to take on the responsibility.
แล้วทางเลือกอื่นคืออะไร
What's the alternative?
ก็คือการได้รับความ
Well, to garner a lot of unearned sympathy for your victimization position,
เห็นใจที่ไม่สมควรได้จาก การทำตัวเป็นผู้ถูก กระทำและในขณะเดียวกันก็ ทำลายผู้คนที่
and to at the same time take down the people who are willing to take more responsibility than you.
ยอมรับผิดชอบมากกว่า คุณนั่นเป็นเกมที่น่า รังเกียจดังนั้นฉันรู้แล้วว่าใครคือ
It's a nasty game.
คนรวยคนรวย
So I know who the rich is.
ก็คือคนที่มีเงิน
The rich is always someone who has more money than me.
มากกว่าฉันนั่นแหละคือคนรวย ฉันไม่ได้จัดตัวเองให้อยู่ในหมวดหมู่นั้น
That's who the rich is.
คุณรู้ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฉัน
I don't put myself in that category,
กำลังไล่ตามการคิดว่าเป็นเหยื่อแบบนี้
especially if I'm pursuing this victim mentality.
โอ้ถ้าผมทำเงินได้ 32,000 ดอลลาร์ต่อปี ผมก็กลายเป็นราชนิกูลแฮมสเตอร์เลยสิเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่เห็นวงล้อชุบทองหรือพ่อบ้านมาช่วยหวีขนให้เลย แสดงว่ามีอะไรผิดพลาดแน่ๆ คงต้องลองใช้ชีวิตแบบชีวิตที่มีความหมาย และเสียสละวันนี้เพื่ออนาคตกันหน่อย แน่นอนว่าผมเล่นบทแฮมสเตอร์ที่น่าสงสารได้ แต่จะสนุกตรงไหนล่ะ ฟังกันให้ดีนะเจ้าพวกเด็กใหม่ ถ้าคุณคิดว่าการเป็นเจ้าของบ้านเป็นเหมือนกับการเติมขนมอัตโนมัติ ผมมีสิ่งที่จะทำให้คุณประหลาดใจจากแฮมสเตอร์ที่ได้เห็นกรงพลิกคว่ำมาแล้วหลายครั้งหลายครา การเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นมากกว่าแค่การรับมือกับผู้เช่าที่ทำเสียงเอียดอาร์ตพร้อมจะฟังสิ่งที่พวกเขาไม่เคยบอกคุณเกี่ยวกับชีวิตของเจ้าของบ้านหรือยัง มาเริ่มกันเลยฉัน เคยเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์
I've owned over 2,000 pieces of real estate in my life.
มากกว่า 2,000 แห่งใน ชีวิตฉันมีอสังหาริมทรัพย์
I've got several hundred million dollars worth of real estate today.
ที่มีมูลค่าหลายร้อยล้าน ดอลลาร์ในวันนี้
One thing I know for sure is if you tell me that renters are going to pay the payments for you,
สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่นอน คือถ้าคุณบอกฉัน ว่าผู้เช่าจะจ่ายเงินค่าเช่าให้คุณ
that tells me you've never managed rental property.
นั่นเป็นการบอกฉันว่าคุณไม่เคย จัดการสินทรัพย์ให้เช่าเลย
That tells me you've never done it.
นั่นบอกฉันว่าคุณไม่เคยทำเลยจริงๆพูดให้ดีหน่อยก็คือคุณด้อยประสบการณ์และแย่
That's 100%. You are a novice at best, an idiot at worst.
หน่อยก็คือคุณเป็นคนโง่ ฉันต้องบอกเลยว่าเดฟแรมซี่มี
I got to say, Dave Ramsey has a point, and this is the truth.
ประเด็นที่น่า สนใจและนี่คือความจริงคุณอาจคิดว่าทุกอย่างจะเป็น
You may think that everything's going to go perfectly for you when you rent a property, but what you might not understand is that life
ไปได้ดี เมื่อคุณ ปล่อยทรัพย์สินให้เช่า แต่สิ่งที่คุณอาจ ไม่เข้าใจก็คืออะไรๆ ก็เกิดขึ้นได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณมี
happens.
ผู้เช่าที่แย่ก็แค่หมายความ
It doesn't mean you have a bad resident.
ว่าอะไรๆก็
It just means that life happens.
เกิดขึ้นได้ คนตกงานคนป่วย
People lose jobs, people get sick.
มี สิ่งต่างๆมากมายที่อาจผิด
There's all kind of things that can go wrong.
พลาดได้ดังนั้นจงเตรียมพร้อมถ้าคุณกำลัง
So just be prepared if you're buying real estate.
ซื้ออสังหาริมทรัพย์ และฉันเคยคิดว่าการเป็นเจ้าของที่ดินก็แค่การใส่สูทหรู นั่งชิลกับค็อกเทลในมือแล้วรอรับค่าเช่าเฉยๆ แต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับการพยายามจัดการฝูงแฮมสเตอร์ที่แต่ละตัวพยายามจะกินของสะสมของคุณแล้ววิ่งหนีไปพร้อมกับวงล้อโปรดของคุณ ความจริงมาแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปหน้า และอย่าลืมนะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว